หลับไปแล้ว
ขนาดพ่อไปแล้วกูออกไม่ได้มึงรู้ไหมกูจะไปเยี่ยวไปอะไรไปไม่ได้เลย
เอ้ยไม่เรื่อง เอ๊ะแต่อะไรเขาดูหน่อย
พ่อเขาขังไว้ เช้าก็ปิดประตูไม่ได้เปิดออกไม่ได้
แค่ดูสิไป สวัสดี มีใครขโมย อะไรเราไปไหมไม่มีฮะท่าน โนสีแดงแล้วไง เราปล่อยเราไปกันเลยเด็กเกิด นี่ก็หาวิธี รีบไปหน่อยไปไปเพื่อ ไปเพื่อไปก่อนแล้วก็ ไม่เกิดขึ้นเอ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยไปไวๆหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวไปดู เดี๋ยว เออ เฮ้ยเราข้ามไปเลยเนี่ย โอ้ยยังไม่นั่นอ่ะ ความเสียหาย โอเค ยังได้อยู่ยังได้อยู่ แค่กระตัดตีเฉยน็อตนี่ยังไม่อีกจริง เฮ้ยเพราะอะไร เรียกตายตัวเยอะคือ เพื่อมันเกิดขึ้น เพื่อน คอขาดไปแล้วเจอเพื่อนไง
ครับครับ
วันนี้ก่อนว่าวันนี้
ค่ะ
เอ๊ะอะไรเนี่ย อ้าวเนี่ยใครพวกเราไม่โดนกัน มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะอันนี้มันกระกาดูแล้วเมื่อกี้ไม่รักนะครับ ฮะ ฮะถ่ายที่อยู่พัก ทำทิก นี่คือ หนอเผาเบรกไม่เลย เพื่อน ถึงไหนอ้า พี่จับพี่เฉยไม่ได้ยังไงไม่ได้เพื่อน ทำไมกันทั้งหมดได้แล้ว ฮ่าฮ่า อย่างน้อยพวกเราก็ได้ อย่างน้อยพวกเราก็ชนะมันง่าย easy easy กัดนั่งก่อนแล้วกันร่างนี้เราถนัดสุดแล้ว หมายนี่ผมถูกฮ่าฮ่าฮ่า เจอสวัสดี โอ้ยก็ได้ก็ โอเคยิงได้แล้วเย่ อ้าวกะเพรานี่ไงเผาไปด้วยกันเลย โถ่เอ้ย นี่แหละเอ้ยแทง ไปดีกว่าไปดีกว่า ไปด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย ไอ้เกีย
เออ300
ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย โอเคโอเคโอเคอยากแค่ช่วยนะ ถึงเวลานี่ ฉันก็เอาไม่อีก ไม่จริง ดีใจที่ไปสูงมากเท่าไหร่ เก็บเข้ากับอีกไม่ไปเข้า ปิกาจูซะ ตัวยังเปิด เพื่อน รู้เรื่องนะเพื่อน เป็นไง
แล้วลูก
เฮ้ยถ้าใครไม่ก็ไม่รู้เกคือการ์ตูนก็ปิดบอดี้
แล้วตังค์มีเท่าไหร่ของพี่ก็เสียแล้วตังค์
เปิดยังไง ไปดีกว่า
ไม่เห็นของเฮียเตมา
เยกระตุกตัวตีนด้วย กระตุกตัวตี
เมื่อเช้าแม่จะแกะอันนั้นใส่แหละ
กระตุก
แม่ไม่กล้าไม่รู้มันผสมอะไรหรือเปล่า
ตัวตีมากเลย
แล้วเมื่อเช้าไอ้ที่มันที่มันเป็น
ช่วยกูด้วย โอเค
ก้อนๆเหมือนทรายข้างล่างแล้วแม่คุ้นๆ
โอเค
ก็มันจะเป็นอย่างเงี้ยแหละพอมันโดนน้ำโดนอื้ออย่างเงี้ยมันจะเป็นก้อน
ตัวเยดีกว่า
มันจะได้ตักง่าย
คือ
กูก็นึกว่ามึงเอาทรายผสมด้วย
ๆ
นี่ไง ดู
เดี๋ยว ไปซื้อเป็นแบบมา
ไอ้คือ
แบบ
ซื้อเป็นมันจะเป็นเหมือนแท่งยาวๆอันนั้นก็ดีแต่ว่าจะซื้อมาผสมกับตัวนู้น
ไม่ได้
อันนั้นเดี๋ยวจะแบบ ถุงละเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวจะลงทุน ซื้อ
มันผสมไปในนั้นอ่ะ
เอา โอเค
อะไร
อย่ามาแบบต้องแบบไม่มีถือ
อ๋อ เช้าทำไมไม่ใส่ละเหม็นที่หายเลย
นี่ครับ
อือหือ
ได้มาจากไหนกัน
คืนไม่เปิดพัดลมให้ไอ้เหี้ยพวกนี้หรอก
เอง มาจริง นี่ไง มันมาจะน้อยข้ากับพานายลงไปเป็นไง อะไรกันเอง ดีนะ เชื่อไปไกลๆมากเลย แล้วตัวข้ามา โธ่ ทีนี้ก็เจอแล้ว ถ้ามีอันนี้อยู่ดี โอเค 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 โอเคเมื่อกี้โทษมา กลับมาแบบไม่ได้
ไม่เอาใส่สเปรย์สำหรับ
พูดอะไรอะไม่ทันเมื่อกี้
กลิ่น
อยากต้องเหมา นี่สิ โอเค เอ้ย โถ่ ได้นี่มาสั้นเป็นจริงเลยนะ ไม่ส่งก็ที่เลย
อ๋อก่อนเถอะ แค่ไปปลายๆ
ไม่ใช่
ตั้ง
ฮะ
เดี๋ยวมันจะไม่กรอบนะลูก
น่ากินหน่อยค่ะ ขอดูหน่อย ว่ามีอะไร ก็มีอะไรไม่ทำไมมีอะไรแปลกๆนี่นะ ดี อ๋อ แกใช้อันนี้เราโหลดนี่ มีส้นคำนก็คือกิง พอได้ไหม แค่มาช่วยต้นเท่านั้น นี่กิง โอเคมาอ่านกัน คือข้าอะไรเนี่ยไม่ บ้า